สำหรับศูนย์สุขภาพของเมืองแม่เหียะต้องกราบเรียนครับว่าเนื่องจากเมืองแม่เหียะเรา ดำเนินการตามนโยบายของผมนะครับคือสังคมแห่งคุณภาพและคุณธรรม คุณภาพของเมืองก็คือคุณภาพในเรื่องที่เราดูแลอยู่3ส่วนคือ1คนสัตว์และสิ่งแวดล้อม ศูนย์สุขภาพเป็นหนึ่งในนโยบายเรื่องของการดูคุณภาพประชาชน ของคนในเมืองแม่เหียะนะครับก็คือ เรานะครับได้ดำเนินการตั้งศูนย์ดูแลประชาชนในเรื่องของระบบสุขภาพ นะครับมาประมาณ5ปีแล้ว แล้วก็เป็นศูนย์ที่ดูแลในเรื่องของการฟื้นฟูการดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงประชาชนที่นะครับจะต้อง ได้รับรักษาเรื่องของกายภาพบำบัดหรือผู้สูงอายุที่จะต้องนะครับมารักษาในเรื่องของระบบสมองซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ใน กระบวนการการทำงานของเมืองเราไปร่วมงานกับโรงพยาบาลนครพิงค์และโรงพยาบาลใกล้หมอเนื่องจากในสถานพยาบาลมีศูนย์นะครับการดูแลเรื่องกายภาพบำบัด นะครับค่อนข้างที่จะน้อยบุคลากรน้อยท้องถิ่นเราโดยเฉพาะเทศบาลเมืองเหียเรามีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องดูแล คุณภาพชีวิตประชาชนในเมืองของเรานะครับมา โดยตลอดนะครับเนื่องจากเรามีนักกายภาพบำบัดเรามีจิตอาสาที่เป็น CG เรามีพยาบาลวิชาชีพนะครับเราจึงตั้งศูนย์สุขภาพเพื่อให้ดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมือง แล้วก็ในส่วนของเราก็จะมีในส่วนของ ภาคเอกชนเช่นนะครับหมู่บ้านในฝันหรือร้านอาหารแสนคำโดยคุณวันเพ็ญศักดาธรนะครับได้ดำเนินการนำกองทุนที่ดำเนินการโครงการภายใต้โครงการปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อที่นำนักธุรกิจนักลงทุนนัก ดารานักแสดงเข้ามาทำกิจกรรมในร้านอาหารแสนคำก็คือทำโครงการปลูกข้าวทุกเดือนสิงหาแล้วไปเกี่ยวข้าวเดือนธันวาก็ได้เงินทุนตรงนี้มามอบนะครับให้กับ ศูนย์สุขภาพในปีนี้ทางคุณวันเพ็ญศักดาธรได้มอบ เครื่องกายภาพบำบัดไม่ว่าจะเป็นการมอบเตียงนะครับ สำหรับยืดคอยืดหลังแล้วก็เตียงสำหรับผู้ที่ นะครับไม่สามารถที่จะเดินได้นะครับแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์จำนวนวงเงินนะครับประมาณ 500,000 กว่าบาทโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ไปเป็นผู้ประธานรับมอบซึ่งต้องขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนเมืองแม่เหียะครับว่าศูนย์สุขภาพแห่งนี้ดูแลพี่น้องประชาชนทุกเพศทุกวัยถ้าเป็นนะครับในเรื่องของจะต้องฟื้นฟูร่างกายตัวเองนะครับเป็นอัลไซเมอร์นะครับหรือจะต้องกายภาพหลังเข่านะครับหรือกระดูกต่างๆตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือรวมถึงนะครับทางนักกายภาพบำบัดนักกิจกรรมบำบัดแล้วก็พยาบาลวิชาชีพคอยให้แนะนำศูนย์เราเปิดตั้งแต่ เวลา 8:30 นถึง 4:30 นทุกวันแล้วก็ศูนย์เราก็จะมีการรับผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงในเขตเทศบาลเมืองเราที่ไม่สามารถมาที่ศูนย์เราได้รับแล้วก็เข้ามากายภาพบำบัดซึ่งเราเห็นว่าการทำอย่างนี้ทำให้พี่น้องประชาชน เมืองของเรามีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับก็ฝากเรียนพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองแม่เหียะครับว่าที่นี่เรามีศูนย์นะครับดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของคุณภาพชีวิตประชาชนเป็นไปตามนะครับวิสัยทัศน์ตำบลว่าสังคมแห่งคุณภาพครับผม
แล้วไอ้บุคลากรที่จะเข้ามาดูแลตรงนี้ครับ
คือในส่วนของบุคลากรของเราตอนนี้ในส่วนของศูนย์เรานะครับมีนักกายภาพบำบัดมีพยาบาลวิชาชีพมีจิตอาสาและก็มีในส่วนของเรียกว่านวดแผนไทยที่มาฟื้นฟู เราได้เชื่อมโยงการทำงานบูรณาการการร่วมกับโรงพยาบาล30 บาทรักษาทุกโรคไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลนครพิงค์ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลใกล้หมอที่มีประชาชนในเมืองเราถือบัตรทองที่จะต้องเข้าคิวที่จะต้องดำเนินการกายภาพบำบัดนะครับที่จะต้องมาฟื้นฟูร่างกาย ดังนั้นเคสต่างๆที่ไปอยู่ที่นครพิงค์หรือใกล้หมอเราที่นี่ศูนย์ที่นี่เราสามารถไปเสริมไปเติมในเรื่องของนะครับทำให้เขาสามารถฟื้นหนักตัวและก็รักษาได้หายได้เร็วขึ้นในส่วนของ ในปีนี้นอกจากนะครับเรามีบุคลากร ด้านสุขภาพแล้วนะครับเรายังได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยเฉพาะนะครับภาควิชากิจกรรมบำบัดและกายภาพบำบัดส่งนักศึกษาของมหาลัยเชียงใหม่รวมถึงคณะพยาบาลศาสตร์ของมหาลัยเชียงใหม่ได้นะครับนำนะครับพยาบาลได้มาฝึกและก็ได้มาดำเนินการช่วยเหลือ กรณีศูนย์ของเราเปิดนะครับจะมีนักศึกษาชั้นปีที่4นะครับที่ใกล้จะจบก็จะเข้ามาช่วยงานซึ่ง ฝึกประสบการณ์ดังนั้นในกระบวนการการทำงานของเรานะครับเราก็ทำงานแบบนะครับบูรณาการร่วมทุกภาคส่วนเพื่อให้ประชาชนในเมืองแม่เหียะมีสุขภาพที่ดีครับ ตอนนี้เรามีเคสนะครับของเมืองนะครับประมาณ 40 เคส แต่ก็ต้องเข้าคิวเนื่องจากนักกายภาพบำบัดของเรายังมีไม่มากนะครับ แล้วก็ ดูเคสแล้วก็ ดำเนินการลงพื้นที่ด้วยนะครับ นอกจากที่เอาเคสต่างๆ เข้ามากายภาพบำบัดแนะนำรวมถึงมีการอบรมให้ญาติพี่น้องที่ผู้ป่วยที่จะต้องกายภาพตัวเอง ฝึกให้เขารู้เทคนิคและวิธีการที่จะต้องไปฟื้นฟูผู้ป่วยนะครับในถึงบ้าน อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในศูนย์สุขภาพของเรา นอกจากที่เราปฏิบัติที่ศูนย์ เราลงไปเยี่ยมเคสในพื้นที่แต่ละพื้นที่ นอกจากนั้นก็ยังมีภาคเอกชน และก็ของเทศบาลก็จะมีถุงน้ำใจอะไรไปมอบให้เขานะครับในเรื่องของสุขภาพนะครับ
นี่ถือเป็นเทศบาลตัวอย่างสำหรับเทศบาลต่อไปนะครับเทศบาล ที่จะเข้ามาดูงานนี้จะติดต่อยังไงได้บ้างครับ
คือเทศบาลทุกเทศบาล ในประเทศไทยนะครับ ผมเองในฐานะที่เป็นรองประธานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดเชียงใหม่ก็ ยินดีครับสำหรับท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบตไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนะครับทั่วประเทศหลังจากที่มาตรการผ่อนคลายที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะต้องมาดูงานนะครับ ยินดีครับที่ศูนย์สร้างสุขภาพของเมืองแม่เหียะเรายินดีนะครับต้อนรับทำหนังสือเข้ามาครับ ผมก็จะ รับคณะทุกคณะโดยเรามีทีมวิทยากรที่คอยบรรยายให้กับในส่วนของท้องถิ่นทั่วประเทศและก็หน่วยงานอื่นๆนะครับ นอกจากที่เมืองแม่เหียะเรามีศูนย์สุขภาพแล้วเรายังมีนะครับ เรายังดำเนินการทำแม่เหียะเรื่องของ Smart City ด้วยนะครับเป็นต้นแบบของประเทศอยู่ครับ